สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมแหมทุกท่านน่าจะตกใจนะครับว่า เฮ้ย ตัวละครใหม่หรอเมืองใหม่หรอใช่แล้วครับ แต่ก่อนที่เราจะไปลุยกันนะครับ เดี๋ยวขอเอ่ออัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับตัวละครทั้งหมดที่เล่นอยู่ตามเมืองต่างๆ ในช่องของเราตอนนี้นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ อ่าตัวแรกนะครับก็คือดาโลเมือง อาร์ พี Project นะ ตอนนี้เนี่ยดาโลก็คือตัวหลักของช่องเลยนะครับ ทุกคนคงเห็นนะก็คือลงคลิปดาโลรัวๆเลยนะครับ เพราะว่า อ่ามันมีคลิปดองเยอะนะครับ แล้วผมก็เข้าไปเล่นบ่อยเนาะคอนเทนต์มันเยอะ ก็เลยนั่นแหละ ได้ลงคลิปทุกวันเลย นะประมาณนี้ ตัวที่สองนะครับก็คือโดโนแวนเมืองเลดเอ็มนะครับเมืองเฮลฮันเนาะอันนี้พยายามจะหาเวลาเข้าไปเล่นอยู่นะครับแต่ยังไม่มี นะแต่ก็ยังเล่นอยู่นะครับท่านผู้ชมเพราะ story มันยังไม่ถึงไหนเลย นะครับวางแผนไว้ว่านั่นแหละ มันมีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะ นะครับแต่ขอมีเวลาเล่นก่อนนะ เอาล่ะมาถึงตัวที่สามนะครับก็คือ Draven Murder นะนี่ก็คือข่าวใหญ่นิดนึงนะสำหรับน้องของ Drake เนาะ ผมต้องบอกว่าผมเสียใจด้วยนะครับสำหรับใครที่รออยู่ เพราะว่า whitelist หลุดไปแล้ว นะครับผมเข้าทุกอาทิตย์นะแต่ระบบน่าจะไม่นับเพราะผมเข้าแล้วออกเลย แหนมน่าจะต้องอยู่ในเมืองแป๊บหนึ่งมันถึงจะนับนะครับว่าเออ แบบว่าต่อ whitelist แล้วนะอะไรประมาณเนี้ย อันนี้คือเรียบร้อยไปแล้วครับทุกชม ก็เลยจะบอกว่าอาจจะไม่ได้เล่น Hogwarts อีกแล้ว นะครับอีกอย่างก็คือผมขอพูดตรงๆนะในฐานะที่เล่น Hogwarts มาตั้งแต่ปีหนึ่ง นะครับด้วยตัวละคร Drake Murder เนาะ ปัจจุบันรู้สึกว่ามันไม่สนุก <laughs> เหมือนเมื่อก่อนแล้ว นะครับตอนที่ Drake อยู่เนี่ย เอ่อผมให้มันเป็นหนังน้องๆฮอลลีวูดเลยนะ อันนี้พูดจริงๆ ด้วย story ด้วยแบบว่าผู้เล่นคนอื่นที่เขามีคุณภาพมากๆนะครับทุกคนแบบว่าเล่นกันอินสุดๆไปเลยนะในช่วงแรกๆนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยด้วยอะไรหลายๆอย่างเนาะ เอ่อมันกลายเป็นพูดตรงๆนะครับเหมือนกับหนังทุนต่ำไปแล้ว ผู้เล่นก็ไม่ได้อินคุยกัน โอ ซี ยับแล้วก็ แบบว่าหลุดยับ story ก็ไปกันเป็นกลุ่มๆดูไม่รู้เรื่องตะโกนโวกเวกโวยวายคุยกันมั่วไปหมด อันนี้คือเป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะนี่ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ก็นั่นแหละและผมในฐานะที่เป็นนักแสดงคนหนึ่งนะครับภาพยนตร์ Hogwarts เนี่ยยากเลยที่จะกลับมา ดีได้เหมือนเดิม นะครับแอดมินบอกว่าจะเปลี่ยนระบบนู่นนี่นั่นให้ดีขึ้นและกลับไปฮอกวอตส์ นะ ผมบอกเลยว่ามันไม่พอ หลักๆคือตัวของนักแสดงนะครับ ตัวของผู้เล่น เอาง่ายๆนะทุกชม ตอนผมมาเล่นดราเวนแรกๆใช่ไหม ผมตั้งใจจะมาเล่นเป็นเด็กนิสัยไม่ดี แบบตลอดเลยนะ คุณรู้ไหมว่าผมโดนเกลียด โอ ซี นะครับ ต้องเปลี่ยนกลับมาเล่นเป็นตัวเอง นะ เออ ก็นั่นแหละ มันมีผู้เล่นที่เขาแยกแยะไม่ได้ และเล่นแย่เยอะมากเกินไปนะครับ แถมเวลาผู้เล่นอื่นเนี่ยมาเล่นกับผมนะครับ เห็นดาเว่นเนี่ยผมสีขาวตาแดงก็มาทับบีถาม โอ ซี ว่าผมเนี่ยเป็นตัวอะไรเป็นอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ ผมบอกเลยว่าผมโคตรเซ็งและโคตรผิดหวังมันช็อต feel มากๆ ทำไมคุณไม่สืบหาหรือว่าถ้าคุณอยากรู้คุณก็ให้ตัวละครคุณน่ะสืบหานู่นนี่นั่นไปสิคุณจะมาทับบีถามผมทำไม เออ ก็แบบคุกคีกับผมสิ ต่อบทกับผมเยอะๆนะ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเผยมาเรื่อยๆ แต่นี่คุณเล่นทับบีถามเลยอ่ะ มันเหมือนแบบว่ากูขอให้มึง spoil เลยได้ไหมอะไรแบบนี้มัน มันแย่มากครับท่านผู้ชมเนี่ยผมพูดตรงๆเนาะ แล้วบางทีก็ทับดูเลยนะ ทับดูถามเลยอะ ซึ่งทับดูเนี่ยเราไม่สามารถที่จะโกหกได้นะครับ เราจะต้องแบบพูดความจริงไปแต่ นั่นแหละ สุดท้ายผมก็ตอบทับดูไปแบบเลี่ยงๆ ผมไม่โอเคมากๆนะครับ ที่คุณจะมาบังคับให้ผมแบบบอกว่าผมเป็นตัวอะไรนะ อืม คือผมโดนจับผิด ผมโดน report ผมโดนแอดมินเรียกไปคุยสองครั้ง ผมจำได้นะครับ นั่นแหละ เอาเป็นว่าน่าจะพอจริงๆแล้วสำหรับ Hogworld ตอนนี้นะ ยกเว้นว่าทีมงานเนี่ย เขาจะทำใหม่แบบเริ่มใหม่เลยเป็น Hogworld ใหม่เลย อะไรแบบนี้ครับ อันนั้นก็น่าสนใจที่จะไปลองเล่นลองเปิดโอกาสดูนะครับ แต่ถ้ายังเป็น Hogworld เก่าแบบนี้ ปัจจุบันเนี่ยผมคงไม่ได้ไปเล่นอีกแล้ว เพราะผมบอกมาตลอดตั้งแต่ผมแบบเล่นมาหลายปีที่แล้ว หรือว่าตอนที่ผมทำเซิร์ฟ No One สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรท่านผู้ชม ใช่ มันคือผู้เล่นในเมือง ถ้าผู้เล่นสวมบทบาทดีทำตามกฎเล่นดีเคารพผู้เล่นอื่นนู่นนี่นั่นทำดีทุกอย่างอินกับบทบาท ยังไงต่อให้เมืองมันระบบห่วยแตกแค่ไหน ยังไงเมืองนั้นก็น่าเล่นครับ จริงๆ สรุปก็คือผมจะเอาดาเว่นไปที่เมืองโบบาตงโปรเจกต์นะ เอ่อ ก็คือเมืองที่เดรกอยู่นั่นแหละ ยังไงก็รอติดตามรับชมนะครับ ต่อมาตัวที่สี่ก็คือ Duncan Daywalker ยุคคาร์บอยนะ ซึ่งอันนี้เมืองน่าจะปิดไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ คงไม่ได้ไปเล่นอีกแล้วนะ ผมว่าระบบเมืองโอเคนะ แต่การวางเรื่องราว story รู้สึกว่าทีมงานจะยังทำไม่ถึง นะครับ มันดูจืดจางไปหน่อยอันนั่นแหละครับ ประมาณนี้เลยนะ เอาล่ะมาถึงตัวละคร ที่ห้า นะตัวใหม่ในเมือง Zombie Serious Roleplay เมืองนี้นะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่ามันอยู่ในช่วงทดสอบนะครับ ยังไม่ได้เปิดจริงนะท่านผู้ชมเป็น close beta อยู่นะครับสำหรับตัวละครนี้เนี่ยผมจะ ไม่บอกอะไรเลย แบบไม่บอกจริงๆนะ แม้กระทั่งชื่อ คุณจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวละครนี้เลย คุณจะ ได้รู้ไปพร้อม กับตัวละครอื่น นะครับในเกมที่เข้ามาคุย แบบทุกอย่างคุณจะรู้จากการเล่นดำเนินบทบาทการเล่น story ในเมืองเท่านั้นเลย ก็คือประมาณว่าจะไม่มีพี่ไฟมาพูดเป็นเสียงในหัวให้ทุกคนได้รู้ข้อมูลก่อนอีกแล้ว นะครับ ยกเว้นว่าเรื่องนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นผ่านการเล่นไปแล้ว นะครับ แต่ผมกลัวว่าคนดูเนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจตรงนี้ตรงนั้น ผมก็อาจจะ มาอธิบายเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นในหัว นะครับแค่นั้นพอ ประมาณนี้เลยครับ เอาล่ะตอนนี้ ผมแต่งตัวละครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปลองระบบกันนะครับ ยังไม่ได้มีการดำเนิน story แบบจริงๆจังๆนะ เออไว้แบบเขาเปิดจริง Open Beta ค่อยว่ากัน นะครับ แต่ว่ายังเป็นตัวเดิมก็คือตัวนี้แน่นอนแต่งตัวเหมือนเดิม แน่นอนชื่อเหมือนเดิม นะครับ story ที่วางไว้เหมือนเดิม นะ เอาล่ะตอนนี้ฉันล่องเรือ มาถึงเกาะ ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเกาะพักก่อนที่จะเดินทางไปเกาะลอสซันโตส ที่อันตรายมากๆเลย เอาล่ะนี่ก็คงจะ เป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเกาะพักแห่งนี้นะนะ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมคิดว่าผมพร้อมแล้วที่จะเดินทาง หวังว่า จะมีพื้นที่บนเรือให้ผมได้ขึ้นไปนะครับ รู้สึกว่าเจ้าหน้าที่บนเกาะพักเขาจะ ส่งตัวเราขึ้นมา บนเรือรบทหารสินะ <laughs> ไม่อยากเชื่อเลยเขาจะใช้เรือรบในการ ขนส่ง ผู้คนเข้าไปสู่เกาะลอสซานโตส สวัสดีครับมีใครอยู่หรือเปล่า เฮ้ย ทำไมไม่มี พวกหน่วยงานรัฐบาลหรือว่าองค์กรต่างๆหรือว่าทหารอะไรก็ได้ที่คอยคุมอยู่ที่นี่ ไม่มีใครเลย อย่าบอกนะ ว่าฉันเป็นคนเดียว ที่ยังรอดชีวิตอยู่ที่นี่นะ สวัสดีครับ มีใครอยู่หรือเปล่า สวัสดี มีใครอยู่หรือเปล่านะ หรือว่าจะตรงนี้ ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ เฮ้ย ไหนๆก็ไม่มีใครอยู่แล้วฉันขอละกันนะ อะไรที่จำเป็นก็เอามาก่อน อ๋อ มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอของข้างในเนี่ย มันมีอะไร เออ และอันนี้เดี๋ยวพูดถึงระบบของเกมนะครับ อันนี้อธิบายได้อยู่แล้วไม่เกี่ยวกับ story นะ ก็คือมันจะคล้ายๆกับเมืองโบบาตงโปรเจกต์นะครับ ที่เดรกเล่นอยู่เนาะ มีการอัพ status นะครับ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้ว ถ้าเป็นผมเล่น ไม่ว่าจะตัวละครไหน นี่เลย strength strength only เลยครับท่านผู้ชม ผมจะลง strength อย่างเดียว นะ เพื่อที่จะให้ตัวละครถึกแล้วก็นั่นแหละมันมีอะไรนะ แบกของได้มากขึ้นนะครับ เนี่ยเราจะเน้นถึกไง เพราะเราจะเป็นตัวแท้งเหมือนเดิมท่านผู้ชม อุ๊ย อะไรอ่ะ เฮ้ย กระสุนจุดสามห้าเจ็ด เอาว่ะ กระสุนแมกนัม สองกล่อง เอาเรื่องท่านผู้ชม มาถึงมีกระสุนเลยว่ะ เป็นไง โดยการที่เดินซนไปทั่วมั่วซั่ว ปัญหาคือผมไม่รู้ว่าผมต้องไปตรงไหนต่อ ไม่รู้ หลงทาง โอเค เดี๋ยวกลับขึ้นไปก่อนท่านผู้ชม โอเค กลับขึ้นมาข้างบน แบบเทพๆ แบบมองไม่เห็น เขาเรียกว่าใช้เซนส์ นั่นคือเกาะลอสซานโตสสินะ แล้วฉันจะไปที่นั่นยังไงอ่ะ มีเจ้าหน้าที่ที่ไหนอยู่หรือเปล่า เอ้านี่ไงเจอแล้ว คนชักช้าอย่างพวกแกนี่มันน่าเบื่อจริงๆ อ้าว ปากยังงี้ เลิกพูดมากแล้วเดินขึ้นเรือไปสักที ได้เลย เอาละ ตอนนี้ ฉันก็มาอยู่ที่ท่าเรือเมืองลอสซานโตสแล้วสินะ จากข้อมูลที่ฉันได้รับมาที่นี่ก็น่าจะอันตรายมากๆเลย ยังไงก็ต้องระวังตัว นั่นกันไรนะ ฉันเห็นบางอย่าง ตอนนี้ฉันมีอะไรบ้างนะ ไม่มีอะไรเลย แต่ฉันฉีดวัคซีนมาเรียบร้อยแล้ว วัคซีนที่จะอยู่ได้ สามสิบ วัน ถ้าฉันโดนพวกมันทำร้าย หรือว่าโดนพวกมันกัด ก็คิดว่าน่าจะปลอดภัยและไม่ได้ติดเชื้อในทันที นั่นไงล่ะ ฮ่า เป็นแบบนี้ทุกที่สินะบนโลกใบนี้ ฮ่าฉันรู้สึกว่าฉันอาจจะต้องรีบหาอาวุธสักชิ้นหนึ่ง เพื่อที่จะใช้ในการป้องกันตัวเอง ไม่งั้นแย่แน่ ต่อให้ฉันไม่ติดเชื้อ แต่ฉันก็ยังบาดเจ็บได้อยู่ดีจากพวกมัน รู้สึกว่าพวกมันก็ไม่ได้อยู่กันหนาแน่นมากเท่าไหร่นะ แต่ปัญหาคือในช่วงกลางคืน อาจจะมีพวกมันที่กลายพันธุ์อยู่บ้าง จากที่ฉันได้รับข้อมูลมา แล้วมันก็โชคดีของฉันจริงๆที่ฉันมา ถึงในช่วงกลางคืนแบบนี้ ฉันว่าจะ ค่อยๆสำรวจแล้วก็เดินทางไปเรื่อยๆ เพราะฉันก็ตัวคนเดียวและฉันก็ ไม่ได้เชี่ยวชาญพื้นที่ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันมาที่เกาะลอสซานโตสแห่งนี้ พับ โอ้ เศษเหล็กนะ คิดว่ามันน่าจะเอาไปประดิษฐ์เป็นอะไรได้อยู่ในอนาคต โอ้ แต่กล่อง พยาบาลเยอะมากเลย แต่ฉันก็ได้แค่แอลกอฮอล์ตอนนี้ เอาล่ะ ฉันคิดว่าฉันสำรวจ ที่เรือขนสินค้านี่พอแล้ว ถึงเวลาที่เราจะต้องไปกัน ฉันขอมาดูฝั่งนี้ก่อนละกันนะ มีซากของเฮลิคอปเตอร์อยู่ อ่า ดูเหมือนว่าจะมีของให้ด้วยแฮะ โอ้โห สวัสดี ผู้โชคร้าย จะเสียใจกับแกด้วยนะที่สภาพเป็นแบบนี้นะ หวังว่าแกจะไม่ได้ตกนรกหมกไหม ก็เป็นพวกยางนะนะ อ่านี่คืออะไรเนี่ย สวัสดี แกคือตัวอะไรกันนะ รู้สึกว่าแกจะเป็นผู้ติดเชื้อพิเศษด้วยหรือเปล่านะ ไม่ได้หน้าตาเหมือนพวกเมื่อกี้เลย ฉันคิดว่าเจ้าตัวนี้อาจจะมาแค่ช่วงกลางคืน เอาล่ะ ต้องลองวัดกับมันดูหน่อย อืม อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยวนะ นี่แกไม่ได้ต่อยฉันสักนิดเลยอะ แต่ทำไม ฉันรู้สึกว่าฉันบาดเจ็บ โอเคนะมีของด้วย ไวรัส ตัวอย่าง A อย่างนั้นเหรอ ชิ้นส่วนปริศนาจากผู้ติดเชื้อ อาจจะเอาไปทำวัคซีนก็ได้นะ <laughs> หรืออาจจะ ไปใช้ในการวิวัฒนาการมนุษย์บางอย่าง ใช่ ฉันก็คิดว่ามนุษย์ของเรามันก็อ่อนแอ แล้วก็เป็นแบบนี้มาหลายพันปีแล้วนะนะ มันถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่เราจะแข็งแกร่ง ยิ่งกว่าสัตว์ป่า ฉลาด ยิ่งกว่าเดิม ซอมบี้มันถึงตัวปุ๊บมันกัดเจ็บเลยอ่ะท่านผู้ชม มันไม่ใช่ว่าแบบ จะต้องต่อยเราก่อนอ่ะ พอถึงตัวแล้วเลือดเราลดเลย ผมไม่ชอบนะ ระบบแบบนี้ รู้สึกว่าสายตามันจะไม่ค่อยดีแฮะ เอาล่ะ เดี๋ยวฉันจะลอง ดู คิดว่าประสบการณ์ของฉันน่าจะพอสู้กับมันได้นะนะ แล้วก็คิดว่าความอันตรายอาจจะน้อยกว่าไอ้ตัวเมื่อกี้ โอ้ มันก็ทำให้ฉันเจ็บอยู่ดีฮะ แต่รู้สึกว่าความรุนแรง จะ เบากว่าไอ้ตัวเมื่อกี้ ไอ้ตัวเมื่อกี้น่าจะ ความรุนแรงเป็นสองเท่าของเจ้าตัวนี้ เอาล่ะ ตอนนี้ฉันเก็บข้อมูลเกี่ยวกับ ความอันตราย ของพวกผู้ติดเชื้อแล้วนะ ว่าแบบไหนอันตรายแค่ไหน แต่ต้องเก็บข้อมูลเรื่อยๆ อาจจะมีผู้ติดเชื้อพิเศษอีกไม่ใช่แค่นี้ เอาล่ะ ตอนนี้ฉันออกมาอยู่ที่หน้าของท่าเรือขนส่งแล้วนะ ซากรถนี้ดูหน้าตาแปลกๆ เหมือนจะสร้างขึ้นโดยผู้คนที่อยู่ที่นี่ อ่า อีกแล้วสินะ ฉันไม่อยากเจ็บจากพวกแกตอนนี้เลยนะ ขอหลีกเลี่ยงก่อนดีกว่า โอ้ เริ่มเยอะนะเนี่ย เฮ้ย อันนี้ได้ โอเค อู้ เยอะ อันเนี้ย เยอะจริง ได้แบตเตอรี่รถมา โอเค แต่รู้สึกว่าสายตาของพวกมันก็ไม่ได้ดีมากนะนะ ก็ถือว่าพอรับได้ ก็แค่พวกโง่ เดินไปเดินมา ก็แค่อยากเข้าใกล้พวกมันก็น่าจะพอแล้วล่ะ ก็ไม่ได้หนียากอะไร สวัสดีเจ้าโง่ เฮ้ย ไอ้เหี้ยมัน มันตีโดน โอ้โห มันตีโดน ไอ้เวน แล้วมันตีโดนได้ยังไง อยู่บนรถก็รู้สึกว่าอันตราย อยู่ดี รู้สึกว่าเจ้าพวกนี้มันจะคว้าไกลอยู่พอสมควรนะนะ ฉันขออยู่บนนี้ได้ไหม พวกแกถึงหรือเปล่า โอเค ไม่ถึงสินะ โอ้ถึงว่ะ ถึง โห จริงๆไม่ควรถึงนะท่านผู้ชมระยะมันควรจะใกล้กว่านี้ครับ ก็ไหนๆครับมันเป็นช่วง close beta เนาะ ก็เดี๋ยวให้เขาค่อยๆปรับกันไปนะครับ แล้วจะบอกว่าเหมือนจะไม่มีแมปให้ดูด้วยนะครับ เราไม่รู้ว่าโต๊ะคราฟอะไรมันอยู่ตรงไหน หรือว่าจุดรวมตัวของผู้คนที่นี่เขาอยู่ตรงไหน หรือเขาแยกกันไปนะครับ ว้าว นี่เหรอเมืองลอสซานโตส <laughs> สภาพดูไม่ได้เลยนะแก แต่ก็นั่นแหละนะ ก็ชินแล้วล่ะที่จะเห็นอะไรแบบนี้ ถังขยะนี่น่าจะแบบว่ามีของหลากหลายอยู่นะ แล้วแต่ว่าจะคุยได้อะไรนะครับ เฮ้ยผมอยากไปร้านปืนว่ะท่านผู้ชม มันจะต้องมีของดีแน่เลย ใช่ไหมทุกคนคิดว่าไง ผมว่ามี เดี๋ยวเอาร้านปืนในตัวเมืองเลยแล้วกันเนาะ จริงๆมันมีร้านของดาโก้อันแรกที่อยู่ทางขวาแต่ขี้เกียจไปอ่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะได้ค้นที่อื่นต่อเลยนะครับ อู้ดูดีมากเฮียดูดีจริง map ดูดี map ผมให้ผ่านเลย map ให้ผ่านเลยครับตอนนี้ถือว่าโอเคทำดี ตอนนี้ก็เดี๋ยวศึกษาระบบแล้วก็เดี๋ยวรอดูผู้เล่นในเมืองว่าเขาเล่นกันอินแค่ไหน แล้วก็ story ต่างๆในเมืองมันโอเคไหม ถ้าทุกอย่างมันผ่านนี่ผมว่าเผลอๆจะเล่นหลักแทนดาโร่ได้เลยนะ ผมบอกเลย เสียดายเมืองอันนี้เหมือนกันนะ Underground ของคุณเชอริว story ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เหมือนคุณเชอริวเนี่ยเขาจะติดเล่นไปหน่อย อืม เขาดูแบบว่าติดเล่นติดขำไปหน่อยครับ ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่อ๋อโอเค เหลือเวลาอีกสิบห้านาที เดี๋ยวเราจะพักกันแล้วนะครับทุกชม อืม สิบห้านี้พอรีเซิร์ฟผมก็ไปเลยแล้วกันนะครับ แต่ยังไม่เห็นผู้ติดเชื้อเลยนะ ตั้งแต่เข้ามา จริงๆ ยิ่งลึกก็ควรจะยิ่งเยอะหรือเปล่า แต่นี่รู้สึกว่าไม่มีเลย โอ้ นั่นไงล่ะ โอ้โห อยู่กันโคตรเยอะเลยตรงนั้นน่ะ เหมือนซอมบี้มันจะอยู่กันเป็นแบบกลุ่มๆกระจุกกระจุกเนาะ คิดว่าซอมบี้ที่อยู่กันเป็นกระจุกแบบเนี้ย ไอโซนแถวๆนั้นน่ะ มันอาจจะมีของดีอยู่ หรืออาจจะมีเบาะแสบางอย่างอยู่ ผมคิดว่านะ อาจจะเป็นไปได้ครับ เฮ้ย ไม่มีได้ไงวะ เฮ้ย ตรงนี้มันควรจะมีนะ จริงๆแล้วอ่ะ ไม่มีอะไรเลย ไม่มี เป็นไปได้เยี่ยงไร ไม่แน่ โค้ช Open Beta อาจจะใส่มา อาจจะมี เฮ้ย เดี๋ยว มันมีการกั้นกันเกิดขึ้นว่ะ แต่ตรงนี้ก็ไปได้อยู่ดีป่ะ โอเค ไหนไปดูซิ ลานปืนมีอะไรหรือเปล่า ผมมีซอมบี้อะดิ ปั๊บ เฮ้ย ผมว่าเขากักไว้ <laughs> ผมว่าเขากักไว้แน่นอน ลานปืนไม่มีอะไรเลย ผมว่าเขากัก กักข้อมูล โค้ด beta แบบ ไม่มีอะไร แต่พอ open เนี่ย ยังไงก็มีครับ แน่นอนร้านปืนอ่ะ อืม โอเค เฮ้ย ช็อตว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ได้เสื้อผ้าว่ะ มันเอามา craft ได้ปะ อ๋อ นี่ไงมันมีระบบ craft นี่ว่ะ ทำไม่เป็นครับทุกผู้ชม เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวรอ Open Beta เดี๋ยวผมจะศึกษามาบ้างแล้วกันนะครับ อ๋อ เราจะได้ไม่งงกับระบบของเมืองครับ แล้วก็เดี๋ยวเน้นไปที่การดำเนิน story ส่วนระบบเราก็เข้าใจหมดแล้วมันก็โอเค ก็ดี โอ้โหเหี้ย ตรงนี้กล่องตรงนี้เก็บอะไรไม่ได้เลยเป็นไปได้ยังไงวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยปืน โหเก็บไม่ได้ได้ยังไงอะ โหดูกล่องยากล่องปืนเป็นล้าน เก็บไม่ได้เลยท่านผู้ชม มันเป็นเหมือนค่ายทหารครับ อยู่ไกลซอมบี้ก่อน ไอ้พวกนี้มันตีไกลเกิน เดี๋ยวไปดูสอนอดิ ที่สอนอมันต้องมีของแล้วปะวะ อยากได้อาวุธอ่ะ โอ้โห สอนอมีซอมบี้ อีกสามนาทีครับทุกชม สอนอที่สุดท้ายนะ ผมว่าผมน่าจะพอซัดกับตัวนี้ได้ตัวหนึ่ง แต่อย่าเลย หูละมืดชิบหาย มันงง มันงงท่านผู้ชมมันงง เอ้ย เดินแป๊บเดียวก็หลุดแล้วนี่หว่า ซอมบี้อ่ะ โอเคอยู่นะ เออ ผู้เล่นใหม่เขาจะได้โอเคหน่อย แต่ไม่มีอะไรเลยว่ะ ไม่มีอะไรเลยท่านผู้ชม เอาละ ฉันคิดว่าฉันควรจะไปพักแล้ว ใต้สะพานแล้วกันนะ โอ้เขาปิดตรงนี้เลย ชิบหาย โอเค งั้นเดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้แหละ นะ ก็นั่นแหละครับ ผมก็พยายามที่จะหาอะไรสนุกๆใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเรื่อยๆนะสำหรับช่อง FireZ ของเรานะครับ ก็จะทำอย่างเต็มที่ ก็ยังไงก็ฝากด้วยครับสำหรับ พ่อหนุ่มคนนี้นะครับผมคนใหม่ จะเป็นยังไงก็รอดูครับ เดี๋ยวผมขอตัวแล้วครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย